นี่คือหนังของคุณเลยพกทิชชู่ไปด้วยนะคะทำไมมิราเบลน่าสงสารขนาดนี้แต่ว่าสิ่งที่เสียดายที่สุดก็คือ สวัสดีค่ะปอจากช่อง Disney Babe นะคะก็สำหรับในคลิปนี้นะคะอปอก็จะมารีวิวหนังเรื่อง Encanto หนังแอนิเมชันเรื่องใหม่ล่าสุดจาก Walt Disney นั่นเองค่ะว่าตัวปอเนี่ยรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้างนะคะก็หนังเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมิราเบลนะคะสมาชิกคนเดียวในครอบครัวของมาดริกัลที่ไม่มีพลังวิเศษเลยโดยเรื่องราวเนี่ยก็จะเซตอยู่ในคาซิต้าหรือว่าบ้านของครอบครัวมาดริกัลในประเทศโคลอมเบียค่ะแต่แล้ววันหนึ่งนะคะบ้านนี้ก็ค่อยๆพังผนังค่อยๆร้าวแล้วมิราเบลเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแหละที่จะต้องเป็นคนทำให้คาซิต้าเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้สำหรับใครที่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ของปอนนะคะที่ได้แบบ react trailer ของหนังเรื่อง Encanto เนี่ยก็จะได้รู้ว่าตัวปอเนี่ยไม่ได้ตื่นเต้นกับหนังเรื่องนี้มากขนาดนั้นเพราะว่าจาก trailer ที่พวกเราได้ดูนะคะเราก็จะได้เห็นว่าโอเคหนังเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่พยายามที่จะกอบกู้ให้บ้านของเขาเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้ซึ่งอันนี้มันก็จะคล้ายๆกับหนังเฮโรอีนเรื่องอื่นๆของ Walt Disney ที่ผ่านมาเนาะอย่างเช่นแบบหนังเรื่องมัวนาที่แบบว่าเกาะจะพังแล้วก็ต้องออกไปผจญภัยเพื่อที่จะทำให้เกาะกลับมาดีเหมือนเดิมได้ทุกคน happy ซึ่งอันเนี้ยใน trailer นะคะมันแบบทำให้โอปอรู้สึกอย่างนั้นปอก็เลยแบบเอ๊ะมันก็คงไม่มีอะไรมากหรอกนะแต่ว่าทุกคนก่อนหน้านี้ทางเมืองนอกเนี่ยเขาก็ได้ premiere หนังเรื่องนี้ไปใช่ไหมคะแล้วก็ได้มีคนรีวิวว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยสนุกมากเราก็เลยแบบเฮ้ยหรือว่ามันจะดีวะแล้วยิ่งแบบได้ฟังเพลงที่ดิสนีย์ปล่อยของหนังเรื่องนี้ออกมาก็เลยแบบเฮ้ยมันต้องดีมากๆแน่ๆเลยเพราะว่าอย่าลืมว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนัง musical นะคะซึ่งแบบเน้นร้องเพลงมากกว่าเน้นพูด
If you're impressed, imagine how I feel, Mom.
ซึ่งด้วยความที่พวกเราก็คือสายดิสนีย์ก็จะชอบร้องเพลงกันอยู่แล้วใช่ไหมก็จะยิ่งแบบตื่นเต้นกับหนังเรื่องนี้เป็นธรรมดาแล้วยิ่งปอได้ไปสัมภาษณ์กับทีมพากย์ไทยของหนังเรื่องนี้เนี่ยปอก็ยิ่งแบบโอ้ยหนังเรื่องนี้มันน่าสนใจมากๆเลยแบบขนาดเพลงภาษาไทยแบบไม่มีดนตรีอย่างดีขนาดนั้นน่ะแล้วแบบเพลงแบบมีดนตรีไม่ว่าจะภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยอ่ะมันจะต้องแบบดีมากๆแน่ๆเลยแล้วทุกคน สรุปก็คือปอชอบมากให้แบบอย่างนี้เลยอ่ะแบบ คือเองคือตอนนี้กลายเป็นหนังหนึ่งในห้าที่โอปอชอบที่สุดของหนังดิสนีย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คืองงไหมตอนแรกจาก trailer ที่แบบเฉยมากๆตอนนี้ก็คือชอบ มากๆซึ่งสิ่งที่ปอชอบเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็คือมีหลายอย่างมากๆเลยแต่ว่าอะขอยกมาสักห้าอย่างแล้วกันนะคะอย่างแรกเนี่ยก็คือด้วยความที่หนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวใช่ไหมคะฟังแล้วมันอาจจะดูเลี่ยนแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยตอนดูคือรู้สึกไม่เลี่ยนเลยไม่มีความขนลุกก็แบบ ความรักของครอบครัวชนะทุกสิ่งเลือดต้องข้นกว่าน้ำอะไรแบบนี้คือไม่มีเลยตอนที่ดูนะคะก็รู้สึกว่ามันโฟลว์ดีมากๆไม่มีตอนไหนที่น่าเบื่อเลยจะมีก็แต่ว่าตอนที่หนังมันเป็นตอนไคลแม็กซ์ก็จะรู้สึกว่า เฮ้ยหนังจะจบแล้วหรอไม่อยากให้จบเลยอยากดูต่ออะไรประมาณนี้ค่ะอย่างที่สองนะคะก็คือเรื่องเพลงค่ะเอาจริงๆทุกคนมันดีมากๆซึ่งเพลงที่ปอชอบที่สุดเนี่ยก็คือเพลงที่ชื่อว่า We Don't Talk About Bruno ตอนนี้ทุกคนอาจจะยังไม่เข้าใจแต่ว่าถ้าเกิดไปดูเนี่ยทุกคนจะต้องเข้าใจแน่ๆว่าทำไมปอถึงชอบเพลงนี้มากๆตอนนี้ก็คือรอฟังเพลงภาษาไทยเลยก็ส่วนรายละเอียดเรื่องเพลงอื่นๆนะคะเดี๋ยวปอก็ขอยกไปเป็นหลังคลิปอีกทีเนาะเพราะว่าเรื่องเพลงเนี่ยเรื่องใหญ่จริงๆและสิ่งที่ชอบที่สุดเป็นอันดับสามของหนังเรื่องนี้นะคะก็คือเสียงเด็กๆในหนังเรื่องนี้ทุกคนคือมันมีความแบบน่ารักน่าหยุมมากๆไม่ว่าจะเป็นอันโตนิโอนะคะน้องชายของมิราเบลหรือว่าเสียงแบบเด็กชาวบ้านที่อยู่ในเมืองเอนคานโตเพราะว่าด้วยความที่เป็นเสียงเด็กฝรั่งป่ะคะทุกคนคือมันจะมีความแบบหุยฟังแล้วแบบเอ็นดูเหลือเกินแบบพูดอีกสิลูกอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเป็นสิ่งที่ปอชอบมากๆอีกอย่างนึงในหนังเรื่องนี้เลยและสิ่งที่ชอบอย่างที่สี่นะคะก็คือมุกตลกของหนังเรื่องนี้ทุกคนคือด้วยความที่มันเป็นหนังดิสนีย์ก็จะมีมุกตลกสอดแทรกมาใช่ไหมคะหนังเรื่องนี้ก็คือไม่แผ่วทุกคนปากันไม่หยุดขำมากจริงๆคือมันมีหลายฉากที่ปอแบบหัวเราะออกมานิดนึงอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่มันเป็นหนังดิสนีย์มุกมันก็อาจจะไม่ได้แบบโอ้โหแพรวๆเหมือนกับหนังมาเวลขนาดนั้นแต่ว่าอันเนี้ยดูเพลินมากๆจริงๆและสิ่งที่ชอบที่สุดอย่างสุดท้ายก็คือมิราเบลทุกคนคือด้วยความที่มิราเบลเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบให้เป็นคนที่น่ารักที่สุดสวยที่สุดของหนังเรื่องนี้ค่ะตอนแรกอ่ะเราก็พอเห็นแค่รูปลักษณ์ภายนอกอ่ะเราก็เลยแบบอ่ะยังเฉยๆยังไม่ได้อะไรมากแต่พอเราได้รู้จักกับตัวมิราเบลที่อยู่ในหนังเรื่องนี้เราก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหทำไมถึงเป็น character ที่มีความน่ารักขนาดเนี้ยคือปอจะไม่พูดมากว่าเป็นน่ารักยังไงอ่ะแต่ว่าอปอเชื่อว่าใครที่ได้ดูหนังเรื่องนี้จะต้องรู้สึกแบบอปอว่ามิราเบลเป็น character ที่น่ารักมากๆดีมากๆถ้าเกิดว่าอปอมีลูกอ่ะก็อยากให้ลูกเป็นแบบมิราเบลเนี่ยแหละไม่อยากได้แบบคนอื่นแหละซึ่งโดยส่วนตัวปอนะคะปอรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเน้นไปที่เรื่องความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวค่ะทุกคนคือแบบว่าเราก็จะได้เห็นความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวมาดริกัลนะคะว่าแบบว่ามันก็จะมีความอิจฉาความโกรธความไม่เข้าใจกันซึ่งโอปอเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เรียลมากๆเลยคือถ้าเกิดว่าเราไม่คุยกันอะเราจะเข้าใจกันได้ยังไงไม่ใช่ว่าเราเกิดมาในครอบครัวเดียวกันแล้วเราจะเข้าใจกันไปซะหมดความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวมันก็เหมือนกับความสัมพันธ์ทั่วไปที่แบบเราจะต้องมานั่งคุยกันว่าโอเคเรารู้สึกยังไงคุณรู้สึกยังไงทำไมถึงเป็นอย่างนี้เราถึงจะเข้าใจกันความสัมพันธ์มันถึงจะแน่นแฟ้นมากขึ้นอะซึ่งปอรู้สึกว่าจุดนี้เป็นจุดที่แบบดีมากๆแล้วก็ชอบปอรู้สึกมันเรียลดีและที่สำคัญที่สุดของหนังเรื่องนี้นะคะก็คือเรื่องการมองตัวเองคืออปอว่าหนังเรื่องนี้มันทำให้อปอรู้ว่าที่จริงแล้วอะ การที่เรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอเราไม่เก่งพออ่ะ มันเป็นเรื่องที่ปกติมากเลยมันไม่ใช่มีแค่เราคนเดียวที่รู้สึกอย่างนี้แต่ว่าปอเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนมากๆที่รู้สึกแบบเดียวกันแล้วยิ่งเราอยู่ในสังคมที่ตอนนี้แบบใครๆก็ดูประสบความสำเร็จไปหมดเลยแต่ทำไมเราถึงเป็น แค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหนังเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งมุมมองหนึ่งว่า ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกแบบนี้รู้สึกแบบเดียวกับมิราเบลเนี่ยเราจะสามารถจัดการกับความรู้สึกนี้ได้ยังไงบ้างแบบไม่ใช่แค่การหลอกตัวเองว่าเอ้ยฉันก็ดีแหละแต่คือเป็นการเชื่อจริงๆในตัวของเราเองแต่ว่ามิราเบลจะทำยังไงเนี่ยพวกเราก็ต้องไปดูกันในหนังเรื่อง Encanto นะแต่วันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ปอรู้สึกดีกับหนังเรื่องนี้เพราะรู้สึกว่ามันแบบฮีลใจได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะไปดูหนังเรื่อง Encanto แล้วก็แบบที่เคยมีความรู้สึกอย่างนี้เนี่ยก็ควรจะพกทิชชู่ไปด้วยนะคะเพราะว่าร้องไห้แน่ๆเอาจริงๆแล้วอะด้วยความที่แบบเป็นหนังดิสนีย์ใช่ไหมคือเขาก็ไม่ได้ดังเรื่องการทำให้คนดูร้องไห้ได้เท่ากับพิกซ่าแต่หนังเรื่องนี้บีบหัวใจในระดับหนึ่งเลยนะยิ่งแบบถ้าคุณเป็นคนที่แบบขี้สงสารอะหนังเรื่องนี้ไม่รอด ร้องไห้แน่ๆคือตั้งแต่เริ่มเรื่องมาเลยอะ โอ้โหคือ ทำไมมิราเบลน่าสงสารขนาดนี้แล้วก็น้ำตาไหลไปยกหนึ่งในเรื่องนี้นะทุกคนคือมันก็จะมีฉากที่ดูแล้วแบบใจสลายอาจจะเวอร์เกินก็ได้คนอื่นอาจจะไม่ขนาดโอปอแต่ปอรู้สึกว่ามันแบบบีบหัวใจมากประมาณ สามสี่ ฉากปอดูแล้วแบบ อืมแต่ก็นั่นแหละโอปอก็ไม่รู้ว่าแบบคนอื่นจะ น้ำตาไหลง่ายเท่าโอปอหรือเปล่าก็ถ้าเกิดว่าใครไปดูหนังเรื่องนี้มาแล้วแล้วก็แบบร้องไห้ตอนไหนบ้างก็คอมเมนต์บอกกันข้างล่างให้ปอแบบรู้สึกชื่นใจหน่อยว่าโอเคไม่ได้อินสุดๆไปแค่คนเดียวนะคะแต่ทุกคนสิ่งที่ปอแบบอินที่สุดในหนังเรื่องนี้เลยก็คงจะไม่พ้นเรื่องเพลงนั่นเองค่ะซึ่งในหนังเรื่องนี้เนี่ยเราก็ได้คุณลินมานูเอลนะคะมาแต่งเพลงใหม่เป็นเพลง original ทั้งหมดแปดเพลงด้วยกันฟังแล้วแบบดูเยอะใช่ไหมแต่ว่าแบบตอนที่ดูหนังอ่ะจะรู้สึกว่ามันเยอะกว่านี้อีกเพราะว่าเขาร้องเพลงกันทั้งเรื่องเลยใครที่เป็นสายชอบร้องเพลงดิสนีย์นี่คือหนังของคุณเลยบางคนอาจจะไม่รู้จักคุณลินมานูเอลใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยเป็นคนที่ชอบร้องเพลงจากหนังเรื่องมัวนาเนี่ยเรื่องนี้ก็คือร้องเหมือนกันแน่นอนเพราะว่าคุณลินมานูเอลเนี่ยแหละก็เป็นคนแต่งเพลงให้กับหนังเรื่องมัวนาเหมือนกันคือถ้าเกิดชอบมัวนาชอบเพลงของนี้ด้วยแน่นอนแล้วความที่หนังเรื่องนี้นะคะก็จะ base ที่ประเทศโคลอมเบียใช่ไหมคะเพลงก็จะเป็นเพลงแบบสไตล์โคลอมเบียนซึ่งแต่ละเพลงเนี่ยก็จะมีสไตล์เพลงโคลอมเบียนที่แตกต่างกันไปเลยก็เลยทำให้เราได้เออมีความรู้ใหม่ว่าเออเพลงสไตล์โคลอมเบียนเนี่ยมันสนุกแล้วมันก็มีหลายแบบมากๆเลยแล้วคือแบบเพลงติดหูมากๆทุกเพลงเลยตอนที่อยู่ในโรงอ่ะทุกคนก็คือแบบว่ามีความแบบ จะเต้นแล้วก็แบบเอ๊ะ เกรงใจคนอื่นอ่ะกระดิกเท้าหน่อยๆแต่ว่าสิ่งที่เสียดายที่สุดก็คือเพลงโซโล่ของมิราเบลคืออปอไม่รู้นะว่าคนอื่นรู้สึกยังไงแต่ว่าส่วนตัวปอรู้สึกว่ามันยัง ไม่ได้แบบรู้สึกแบบอลังการขนาดนั้นเมื่อเทียบกับแบบเพลงโซโล่อื่นๆของตัวละครหลักในหนังดิสนีย์เรื่องอื่นๆนะคะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเสียดายนิดนึงแต่ว่าเพลงอื่นคือแบบปังปัวแบบว่าเกินเบอร์ไปมากๆก็เลยเออไม่เป็นไรร้องเพลงอื่นแทนก็ได้แต่ว่าชอบเพลงของหนังเรื่องนี้มาก สัญญาเลยว่าถ้าเกิดไปดูเนี่ยจะต้องชอบมากๆเหมือนกันแน่นอนค่ะแล้วก็มาถึงสิ่งสุดท้ายที่เราจะพูดถึงนะคะก็คือสิ่งที่ปอไม่ชอบในหนังเรื่องนี้ค่ะซึ่งก็คือ ไม่มีเลยทุกคนไม่มีเลยอาจจะมีติดแค่เพลง คือมันไม่ใช่ติดอะทุกคนมันเป็นความเพลง musical ใช่ไหมคะมันก็จะมีแบบบางเพลงที่จะมีการร้องประสานเสียงกันว่าแบบโอเคมีมีตัวละครสี่ตัวแล้วเขาก็จะร้องพร้อมๆกันด้วยเนื้อเพลงคนละประโยคคือด้วยความที่ว่าอันนี้คือดูเป็นภาคภาษาอังกฤษใช่ไหมคะแล้วก็แบบซับมันก็จะเป็นซับภาษาไทยในหูเนี่ยก็จะได้ยินทั้งหมด สี่คนพูดไม่เหมือนกันสี่แบบแล้วซับก็จะเป็นซับภาษาไทยซึ่งแบบ โซนประสาทมันก็คือจะแยกไม่ออกตอนนั้นก็คือแบบประมวลผลไม่ถูกมากๆเลยมันก็จะมีความแบบว่าโอเค ตอนนี้มันกำลังร้องอะไรกันอยู่นะก็จะมีความแบบงงนิดนึงแต่ว่านี่คือมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยถ้าเกิดว่าใครที่ชอบไปดูแบบละครเวทีก็จะแบบ น่าจะเข้าใจว่าปอรู้สึกยังไงเนาะแต่ก็เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ติดเอาจริงๆปอไม่ได้ติดอะไรของหนังเรื่องนี้เลยชอบมากดีมากโอเคสุดๆอย่างที่บอกไปในตอนต้นว่าเรื่องนี้ก็ได้เป็นหนึ่งในห้าอันดับหนังดิสนีย์ที่ปอชอบที่สุดตลอดกาลแล้วตอนนี้ก็คือแบบว่า ดีมากเลยชอบมากเลย นั่นแหละค่ะแล้วทุกคนล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างกับหนังเรื่อง Encanto ชอบไม่ชอบตรงไหนเหมือนกับโอปอบ้างหรือเปล่าคะก็แบบมาคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครชอบหนังเรื่อง Encanto เหมือนกับปอปอนะคะก็รอดูเจ็ดสิบเรื่องจริงของหนังเรื่อง Encanto แล้วก็ Easter egg จากหนังเรื่อง Encanto ได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าชอบอะไรเกี่ยวกับ Disney เนี่ยก็สามารถกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทิงกระเบลของช่อง Disney Babe ไว้นะคะจะได้รู้ทันทีที่ปอลงคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับ Disney เลยหรือว่าลงคลิปเจ็ดสิบเรื่องจริงแล้วก็ Easter egg ของหนังเรื่อง Encanto นะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่ดูกันมาจนจบคลิปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Have a magical day ค่ะ บ๊ายบาย.